เมื่อการหามของได้ นางปัทมาวาไรตี้ ขอสะสมข้างบุญเออสองร้อยบาทอ่าให้มือโขกมือหลับมือโขกมือไม้ขายดีแล้วปลาทู่นะปลาทู่เป็นจังไรปลาทู่เข่งละเท่าไหร่วะ ขายหมู่บ้านเข่งละเจ็ดสิบเก้าสิบ เออมือนี่ขายถูกถูกขายถูกถูกจ้าปลาทูปัทมาขายถูกถูกมาแล้วจ้าปลาทูปัทมาขายถูกถูกมาแล้วจ้าแต่ตาไม่ได้แถม โอ้ไปก้อนอีกตาปลาทูเขาบอกว่าคือนะ
ทูตาโบติปู
เออปลาทูกับปลาทูตาโหของอีนางปัทมาว่าได้จริง ปลาทูมาแล้วจ้าปลาทูปัทมามาแล้วจ้า คือกัดเนาะอยู่เนาะ
ครับปู
เออวันนี้ขายถูกถูกขายไม่แพงวันนี้ขายถูกถูกขายไม่แพงขาย เข่งละ ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทยืม
ครับปู
อืม เข่งละห้าสิบห้าสิบนะอืมอ่าไปขายมันก็คือจะขายขายเพื่อนเขาก็คือไร เนาะอืม อันนี้ของใครหรือ ไหนคือตั้งแงนบึงก่อนนะอืมนอชอเอ็มคือโอนภูมังขอถวายต้นมะขามอีกพ่อห้าพันบาท จากหยังเนาะ จากว่าเคยโอ้จากเคยถวายแค่ละยี่สิบห้าสิบหนึ่งร้อยต่อมาชื่อวิผู้ขายดีคืออีพอเอ้ยได้ฟังอีพอนี่แหละ มือคติข้ามสอนใจว่ากันเฮ็ดให้ฟื้นได้ไหมเรื่อง
ครับปู
จากเคยถวายยี่สิบห้าสิบว่ากันอืมบาทนึงก็ถวายหาพันหมุนเรื่อง
สาธุสาธุปู
เออเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ก็พอเอ้ยถูกยากหลายใครที่พอบอชอยตายแค่ๆว่าค่ะเงินค่าชาวบ้านกับว่ามือว่าค่ะ เป็นจังบุญว่าค่ะอ้าวขอให้นางเอ็มพีอ่อนฟูหมังมือโชคมือราบมือโชคมือหมานะลูกนะอ้าวขอให้เงินไหลน่องขอให้ทองแล้วมาเฮงๆแล้วก็รวยๆอ้าวเจริญเจริญอ้าว พอรับให้เราเด้ออืม ได้หรือรับบาน มือนี้ถวายหาพันวันไหนกันถวายหามือได้ยืมเอออืม
ครับสาธุสาธุครับ
อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโมพารวยนางปากกาแก้วรักถึงนางปากกาแก้วฮาเบอร์มันพร้อมครอบครัวอยู่ประเทศเยอรมันโอ้ มือจะมั่นกับมั่นเนาะมือแม่มั่นวะเนาะ เออถวายองค์ปู่สี่พันบาทนะเออฝากมาทางช่องแตงโมพารวยอ้าวขอให้นางปากกาแก้วมือโฉกมือหลับมือโฉกมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงแล้วก็รวยอยากมาเมืองไทยจังเลยพ่อ ไม่รู้จะหาค่าเครื่องบิน เท่าไหร่ว่าฉันว่าเอาค่าเครื่องบินบ่ยากเด้อเขาถึงมาน่ะนะอืมพ่อจัดให้ก็ได้ยึดหลักให้คือว่าเหมือนแม่ว่าอีนัง แตงโม
ค่ะปู่
อืม พ่อจัดให้วันนี้ก็ได้อืมเอาค่าเครื่องบินวันนี้มาเพราะว่าการบินไม่ปกติแล้วอากาศภูมิภาคไม่ปกติ จะฝนก็ไม่ฝนจะแรงก็ไม่แรงจะแดดก็ไม่แดดจะหนาวก็ไม่หนาวพอกระเทือนพอกระเทือนอืมขณะนี้อืมเครื่องบินจักถือขึ้นจักถือว่าขึ้น <laughs> เปิดจังขันมือมือแล้วก็ว่าว่าอืม อ้าว สายด่วนสายตรงเครื่องบินลำนี้เออสั่งมาพิเศษด้วยนะ เออลำที่เจ็ดสิบลำที่เจ็ดสิบนะลูกนะอืมเอาขั้นอีนั่งประกาศเกี่ยวกับมากกันมาได้นะอืม
ครับปู่
นั่นแหละอืมไม่ผู้ใดเป็นหยังบ่ มันผู้ใดอืมของผู้ใด อันนี้ของนายอะไร นาย เงินหลายอืมเนาะ นายบุญมากนายเงินหลาย
ครับ
นายหำยังไงอืม นายหำกับนางประไพว่าทางว่างอืมเอออีพอมาแล้วมาแล้วเนื้อสิบสองขีดอีพอมาแล้วว่าค่ะหนึ่งกิโลสิบสองขีดว่าค่ะอืม แต่ว่าถือเกินรู้ได้พอว่าค่ะอืม บอกพริกกับจังว่าหลายเนาะบอกพริกมา
ครับปู่
คือปลูกพริกเท่าบอกพริก
<laughs>
บ่เอาเกลือกับแค่น้ำน้องน้ำปลูกมันเผ็ดน่ะ มันเผ็ดตัดถึงนัวเลยก็คือบอกพริกเผ็ดนัว บักพริกบักพริกเผ็ดนัวมาแล้วจ้าวางคือตัวอืมเนาะ
ครับปู่
ของนางประไพ ถามว่าเออถามว่าป๋าหำวันนี้มาจะมือโชคมือราบมือโชคมือหมานไหมมือเคาะเข็มเว้นห่างไม่มือเหมือนเดิมมาทุกวันดึงดื้อว่าสั่นว่าอืมมาได้อือพอไก่ว่าไก่พวกขามาได้เมื่อว่าสั่นด้วยใจใช้ศรัทธาอืม และกระเทิมทางบารมีอืม ได้ทางบุญมาตลอดเนาะอ้าววันนี้พ่อก็จะให้เหมือนเดิมนะหำนะ
ครับ
เออก็ถึงเมื่อบ้านน่ะนะอืม คือรถข้างหนึ่งมาเนาะ เอาอย่างนี้เอาไปเติมน้ำมันซะไปอืมเนาะ
ครับ ครับ
เอารถไปเติมน้ำมันซะอืมข้างบ่เติมมันถือว่าท่านนะ เอาเป็นมือนี่ไปน้ำมันสายด่วนสายกรวด
น้ำมันสายจวดติปู่
เออสายกรวดน้ำมันสายกรวดว่ามันบอกคือสายกรวดหรือ
ครับ
เออน้ำมันสายกรวดสายด่วนสายเต้ง สายอัญญะคุณยืน
โอ้
สายมาคล้องกันมาเลยอัญญะอืม เออสายด่วนสายตรงไปจัดเลยไปน้ำมันเติมแล้วรวยเติมแล้วรวยวันนี้แค่สิบเจ็ดบาท
<laughs> สิบเจ็ดบาท
สิบเจ็ดบาทอืมเป้าไปเติมเรื่องหำแล้วมันถือว่าท่านนะ
ครับผม ครับ
สิบเจ็ดสิบเจ็ดด่วนด่วนด่วนเอาพองั้นหมดแรงเติมว่าได้ดิ เอาค่าสิเติมน้ำหมดแรงน้ำบ่
ครับ
น้ำหมดแรงเอาแค่สองทุ่มครึ่งจะคือบ่
ครับ
เอาอย่างนี้ยามเย็นเย็นเนาะ ห่วยมันก็มีเนี่ยเป็ดอยู่เรื่องน้ำเย็นเย็นเนาะ
จัดใหม่แล้วปู
กะหูแล้วละยืมแค่สอรอ เห็นแล้วละก็มันคือเบ้าก็มันใช้อารมณ์เลย มันมีบรรยากาศที่สองทุ่มครึ่งอะเนาะ
ครับ
โอ้ยกะริ่งแค่แก้วจะเริ่มแง่มก็หวัง
ครับ
คนเรียกคนเรียกคนเรียกคนดื้อ ก็นั่งชมดาวก็นับดาวดื้อ
ครับ
นับดาว
โอ้บางคนอารมณ์ดีเนาะไม่ได้เป๊กแล้วก็อารมณ์ดีดาวมือจักดวงเนาะมือว่าคือข้าวเอ็ดนี่เนาะคุณดื้อพอเฮ็ดอ่ะ
ที่เศร้า
เฮ็ดคือคือหยังจะลืม
ครับปู
เงยหนักเรื่องป่าคือไหมอืม
เงยหน้าขึ้นทางฟ้า
ครับ
เออเออคือกับมือดาวจักดวงเนาะมือมืออืม มันคืออึมครึมอึมครึมเขาแต่ว่ากับพ่อนับดวงมันได้คือเรื่อง
ครับ
ดวงดาวมือกี่ดวง คืนนี้วันนี้ดวงดาวมีเก้าสิบ เจ็ดดวงเก้าสิบเจ็ดดวง
เก้า ดวงดาว
เก้าสิบเจ็ดนะยืมเก้าสิบเจ็ดอืม
ครับปู ครับปู
น่าจะห้ำกระร่องเงื่อนหนาคือร่องบุญเด้อ
ครับผม
เมื่อบ้านน่ะ เออขั้นอยากเฮ็ดน้ำมือเรื่องเออกินเราก็เป็นเอาก็เอาน้ำเป๊กก็ได้ก็ได้ครับ
ครับ
แค่แค่ก็เงื่อนหนา ให้มันอารมณ์ดีเนาะ
ครับ
เนาะเออเย็นดีเลยล่ะอืมน้ำก็ขึ้นเนาะ
ครับ
อืมเงื่อนหนาเบิ่งเด้อ
ครับ
เออว่าสินับได้คือพอว่าบอกอืมนับได้เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบเอ็ดดวงเอาผู้ใดสินับแม่นมือแรกลองติดตามเนาะ
ครับปู
ครับ
เออลองดูแต่ว่ายืมมือ ยืมคือข้างนับประสัน
บ่ขาดดอกปู
คือว่าได้ยืม น้ำได้ก็รวยปืดรวยปืดจังสินะว่าได้น้ำมูกจักเถื่อได้คือเนาะ
ครับปู
เออเอาให้มันได้นะหำนะอืมอ่ะ
ครับผม
เติมน้ำมันด่วนด้วยอืม
ดาว ดาวคือหาแฉก
เออเติมน้ำมันด่วนด้วยอันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโมพารวยเนาะเออเอาให้มือโขกมือหลับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะอืม รับขันมาทั้งเดียวลืม
ครับปู
กระเป๋าถามเรื่องเรื่องเรื่องเบอร์อันนี้ของผู้ใด อันนี้ของอีนางนาคน้อยกลอยใจอืมเออขอถวายสักการะบูชาเทพไทยเทวาทุกพระองค์ขอโชคขอราบขอโชคขอหมายขอเงินวรกตาก็ได้นะพ่อนะ เผื่อมันจะเหมือหมดนี่หมดถึงว่าค่ะใจเย็นนั่นเราชักมากับมือ มันเป็นเรื่องสมมตินะสมมติว่าเฮาเป็นหนี้ ไม่มาเยี่ยม
ครับ
แต่สมมติว่าไปใจมือแล้วก็สบายใจ
ครับ
แต่สมมติเอาเนาะเนาะ
ครับปู
เออ ขั้นอืมขั้นยืมอยากเป็นนายไงก็เขียนนายลงเด้อเด้อ
ครับ
เขียนนายอยากเป็นนายกอยากเป็นอบตหรือว่าอยากเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านยืม
ครับปู
ผู้ช่วยแตงโมไปจะคือเด้อเขียนเอาเด้อ
ค่ะปู
ค่ะ
จ้าปู
ครับ
กระโดดชกมวกเนาะอืมเหมือนกันว่าอืมไม่นี่ไป
หมดแล้วค่ะปู
เออชกมวกอีนังก็ก่อยเป็นเมียเขามาเคลียร์เองอืมมาเคลียร์เองถอดแหวนขึ้นนี่ยังเยอะ โอ้ยพอจะบอกอีหยังหรอกว่าค่ะ เออสมมติว่าน้องกอกก่อยเป็นนักเรียน คุณครูเอกชัยพวงหูงานจะทำโทษนะเออถ้าบวกลบคูณหารไม่ได้ ที่แท้น่ะครูปื๊ดเปิด ครูปื๊ดก็นักเรียนหูจักบอก บอกแค่เออเป็นครู่บ่ได้เรื่อง
ครับปู
ให้บวกเลขก็บ่ถือ คือว่าอันนึงให้ฟังเรื่อง
ครับ
มือนึงเพิ่นไปรากบวกเลขเพิ่นว่าเพิ่นคือบวกคือ บวกไปบวกมา เกิดคือบวกเกิดคือ แต่เก้าคือว่าข้างเรื่อง
ครับปู
บักเขียนเอกนะเหมือน
ครับ
บังรู้มันเรื่องคือบวกได้เท่าไรเกิดคือบวกเกิดคือ หืม
เจ็ดสิบบวกเจ็ดสิบร้อยสี่สิบปู
โอ้เก่งมาก โอ้ ว่าว่าก็ฉลาด เออว่าคือบอกแค่เออจะเก้าสิบเนาะ
ครับปู
นั่นแหละเพราะฉะนั้นต้องใช้สมองในเรื่อง
ครับ
การบวกลบคูณหารเลยเข้าใจว่า
ครับปู
ว่ามึงมึงจะเบานะอืมเนาะ
ครับ
อันนี้นางสาวมัชฌิมาผู้ขาดขาดร่วมบุญกับองค์ปู่สองพันบาทอ้าวขอให้มือโขกมือรับมือโขกมือหมานเด้อลูกเด้อเฮงเฮงรวยๆเออกิจการงานเปิดจังไงอืมได้เอาผ้ามาแจกอีกว่าหนึ่งอืม บ่พอว่าข้างอืมบ่ได้หลายบ่เอาไปดอกว่าข้าง เออวันไหนจะเอามาจากเก้าสิบผืนนะลูกเด้อ เอามาเก้าสิบเก้าสิบนะลูกนะอืมอ่ะเหมือนโรงงานนั่นแหละเอามาเก้าสิบมาน่ะหูจักบ่อืมได้อยู่หรอก มาอีกนักก็ก็ อันนี้เอฟพีผ่านมาทางช่องบักเขือเอกนางผักกายมานิตยาคำคือนางประทินชิติรัตน์
หมอนหมอนหมอน
จุธามาศควงตองว่ะควรตองว่ะควรใจตองนะ
จ้า จ้าปู
นายสมศักดิ์ครั้งที่หนึ่งแล้วก็มีครั้งที่สองนิตยา พร้อมกับนางพิสมัยอืม แล้วก็นางสาวจุ อย่างจารุวรรณบ่
จ้า
จารุวรรณนางรัชนีอ่อนทีพารินี รุ่งราตรี นางเฟื่องฟ้าปัญจรสสุภาพร นางสาวินีนางพรนิพาเนาะอ้าวขอให้มือจกมือรับมือจกมือไม้อายุวันนะสุขาภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเอาเจริญเจริญ มาบ่ อืม
ตัวหลังนี่เด้
อันนี้ของใครอืม
ของลูกของเสกจ้ะปู
อีอีหยังก็มูลสาร
โอ้เอ็งแงอีกแล้วอืมเป็นก็คือละเอ็ง
นาง
ขึ้นเครื่องว่าท่านหมู
แง
ถามไอ้บัน
ปู
งามไรงามงาม
มัน
บอกแต่ก่อนหมู่นะ
พูดไป
นามสกุลมูลสาร
เออบอกแต่ก่อนหมู่อีนางกองกอยน่ะอืม
จ้าปู
นางกองกอยของปักเชื้ออีกด้วยอืมขอคารวะองค์ปู่ตาปู่คือพอเขาเข้ามาถึงโลกอืมก้อยฝอยกับบอกเชื้ออีกแต่ว่าโอ้ยออกมาเนี่ยว่ากูเห็นอืมเนาะ
เจ๊เฮียน ไปซื้ออยู่กระสอบมัน
อืม มันผู้ใดคือผู้ใดมันกระสอบอืม มันไม่เป็นกระสอบบ่เรื่อง
ครับปู
อืมไปเงินดูเด้ออืม โอ้ผู้เพิ่นฝากหมอนมาน่ะมาเรื่องบอกคือเพิ่นถึงมาว่า
ครับปู
เออเรื่องกระสอบบ่ทันเดี๋ยวมันหาบ่เห็นแล้วเรื่องเนาะ เดี๋ยวพ่อกระตุ้งเนาะอืม
เอาเอาพื้นมาดิ เจ๊เฮียน
เออให้อีนั่งเหียนนั่นละหานั่นน่ะอืมพวกคือจะตายว่างูต่อ
เออ
เอาเติมปูน
ตายก็คือหันอืม
กินไป
เอออีนั่งก็กอยอืมเอาอย่างนี้
บ่เอาเนี่ยซื้ออะไร
เงินกับยอมมันบ่เลย
จ้าปู
มันยอมหลายไปคือไปคลิปเก้าน่ะ
คือ วราวันวิเชียรศาสตร์
จ้าปู
เป้าไปคือคลิปเก้าให้มันแล้วมันครัวไปอืมเอาให้มือโขกมือหมาให้มันได้
วิราวัน
จ้า
อืมหมดยัง
หมดแล้วจ้าปู
อืมเงินแล้วบ่
ครับ
บ่มือบ่
มีแต่นั่นนะปู
มือหยัง
เสื้อแม่ปู
มือหยังเชื่อ
หมอน
โอ้หมอนเตะ
โอ้ยเรื่องมือจักประชาชนเที่ยวหันหมดเลย
วิลาวัน
โอ้ยมาคักมาเนี่ยแล้วอื่นเนาะ
ครับปู
เออเขาเอาหมอนไงหมอนสามเหลี่ยมมาถวายพอ
ครับ
เออว่ามันอีหยังว่ามันเขาพกปืนมากคือปืนบอกง่ายกว่านี้พ่อกับว่ารู้หรือคือกันปะโถ
วิเชียร มูลสาร
เรื่อง
ครับ
ว่ามันจะนอนดีค่ะเลย
โอ้โอ้คืองามแต่ปู
คือคือว่าลืม
ครับคือครับ
มือความทุกข์ตายเนาะ
<laughs>
ว่ารับก็รับก็นั่งเชื่อทะนุ่งก็คือ เรียกลงมาพุทโธ พุทโธเรียกลงมา งวดวันที่มิถุนายนเรียกจงรอยมาเก้าเจ็ดเก้าเจ็ด
สาธุสาธุ
เป็นหมอนไม้เลยโอ้หนุ่มกับคิ้วไว้เรื่อง
ปูปูคือสิฟันแม่นแต่ปู
โอ้ยนอนบ่นอนแต่คิ้วเรื่องได้คือ
ครับปู
ไม่ดีค่ะใครเรื่อง
ครับ
ไปใช้เอาไปอื่นมันเด้อ เอาไปอื่นเนาะ
ไปไปพุ่นบ่ปู
เออบ่ละไว้เลยละไปใช้เข้าใช่ไหมอืมโอ้แต่ว่ากันอยู่เรื่อง
มูลสาร มูลสาร
เอาไปให้ปู
เออ
โอ้ โอเคปะครับหายบ่ หายครับเนาะ โอเคว่าขัน เดี๋ยวจะพิจารณา
อยู่นี่ อยู่นี่มันหน่อยปูเอาไว้บ่ได้
เดี๋ยวจะพิจารณา เนาะอืมเออคือหายรู้หรอกว่าท่านเอาไปโลกจะได้ว่าท่านเอาไปเข้าทางนู้นเนาะ
จ้า
ที่หอปูตาเลขที่เก้าเก้าเจ็ดเลขที่เก้าเก้าเจ็ดเลขที่เก้าเก้าเจ็ด นางวิราวันภูมูลฐานใช่ไหม
ครับปู
คนที่ถวายเออขอให้อื้อนั่งหลับมือโขกมือหลับมือโขกมือหมานได้รับมันไงก็คือหมอนใบไงก็เออเออราคาเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดเนี่ยอืม
ราคาเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด
เออได้รู้หรอกอืมม่วนได้รู้หรอกอืมบอกแต่ถูกเก่ามันดีแล้วยืมพันพอบอกถูกมาให้หลายคนนี้
ครับปู
อืมบอกถูกเก่านะ เออมันสิได้หลายตัวเนาะลืมเนาะ
ครับปู
ขนาดว่าบ่อยากได้โอ๊ยไฟไหม้เทียน
เยี่ยม ไม่ไม่กระดาษ
ไฟไหม้เทียนเทียนไหม้ไฟ
ไม่ไม่เยี่ยม
คือพอหายใจแล้วพอบ่ายไฟบ่ใหม่บุญ บ่มีใหม่เรื่องมือพอ
ครับปู
โอ้บ่ได้แค่มันบ่มีไฟ ถ้าพอมันบ่อ่อนเนาะลืมเนาะ
ครับปู
เขาเฮ็ดจำลองคือคือบ่ลืม
ครับ
ถ้าพอมันบ่ใหม่กระดาษเนาะโอ้ บ่ได้แค่พอเอาใช้นะก็บ่ซื้อ
เก้าโมง
ใช้แล้วมันก็บ่เสียอีกมันสิใหม่บ่ใหม่
ครับปู
บ่ได้แค่ว่ามือหลายอย่างเนาะ
ครับ
ที่เรามือของของปลอมมือ
ครับ
ของแท้กับมือของปลอมกับมือทุกสิ่งทุกอย่างมือทั้งปลอมมือทั้งแท้
ครับปู
เพราะฉะนั้น ระมัดระวังเด้อลืมเด้อ
ครับ
ของปลอมก็เยอะลืม
ของปลอมมันตัวไหนเหรอปู
อย่าไปหาเชื่อคนง่ายเด้อลืมเด้อ
ครับปู
เชื่อพอนี่ลืม
ครับไปเสียปูเหรอครับ
เนาะ
ครับว่าจ่าปูศักดิ์สิทธิ์
ไม่ให้ยืมทักคือลืม
ครับ
บอกเก้าเก้าออกอีหรือลืม
ครับออกที่ดีครับ
แต่ว่าออกบอกเก้าศูนย์มันบอกออกนี่คือ มันเกิดหนักนี่นะเนาะ
ครับ
มันก็ออกเป็นบางตัวเนาะลืมว่ามันออกพร้อมกัน
ครับ
เออไม่เป็นไรว่าผู้ใดเสียงมาลองกอแกงผู้ใดเสียเอาใช้ขันเลี้ยงบาท
กองกอย
ของเอกปู
มาแล้วแต่พอมันเผาว่าใหม่ เผาว่าใหม่ คือแบบเสียเผาว่าใหม่
ครับปู
เอาอีกเพราะว่าใหม่ที่ปู
โอ้ยหนักใหญ่ ขอโทษคือเงินหนักคักแต่ว่าแบบเสีย เท่าไหร่ก่อน
สองร้อยห้าสิบครับปู
คือเรื่องละนะจัดไป
สองห้าศูนย์
เออปักแค่เองจะโชคได้รับได้โชคได้มันของรอยหาชีพถูกต้องโอเคผ่านนะอ่าให้มือโชคมือรับมือโชคมือมันอายุนะถูกขับพระหึงๆแล้วก็รวยๆปักแค่เออสองร้อยห้าสิบบาท
ครับปู
ไปอืมจัดไปเนาะ เออจัดไปหูจัดดีนะอืมนะ เออ ที่พ่อว่าด้วยเออหาชีพว่าอืมได้อยู่แล้วอืม แล้วเรื่องเปิดมันมันเรื่องละหำเนี่ยบ้านน่ะ
ครับ
เต็มหมดเลย น้ำมะพร้าวหวานดีมากแสดงว่า ลูกร้านกับมือโชคมือราบมือโชค
สาธุสาธุปู
มือนะ เออมือใจยืมมาละบ่ได้น้องมือ
ที่ยังไงก็สิได้ละปู
คือตัวมันถือจะได้อยู่
ตัวตัวได้ปู
พ่อขอลงอะไรอยู่คือตัวมันออกน้ำมูก
ตัวได้ละปู
บ่มันมา
ชิบเก้านะคือ
สิบเก้า
คือกล้าคือว่าจะชิบเก้านะ
กล้าอยู่ครับกล้าอยู่ครับปู
การทุกรอบนะนะ
ทุกรอบเลย
จนมันออกคนไหนยืม
รอบเค็งๆไม่ติปู
สิบเก้าน่ะ
ครับ
รอบเข่งๆกับสิบเก้ากันยังว่าสิบเก้านาฬิกาเข่งแท้สิบเก้านาฬิกา
สาธุสาธุปู
เพราะว่าถึงเวลาเขาแค่สิบเก้า
สา
เออคักแน่บ่
ครับ
แน่นอนนะยืมนะ
ครับปู
อ้าวขอให้ลูกร้านที่ร่วมบุญมา ขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีมั่งมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมากิจการงานเจริญก้าวหน้านะลูกนะอ้าวเจริญเจริญทุกทุกคนลูก
สาธุสาธุครับปู
คือก่อดีแต่ว่า
อืม
นี่ไหม
กดไลค์กดแชร์กดมาเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องนะครับก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปการถ่ายทอดสดคลิปที่สองครับกับ มื้อเช้านี้ครับก็เป็นถ่ายทอดสดคลิปแรก ครับที่มี เอฟ ซี มาจากจังหวัดโคราชครับเพิ่นมีโชคมีหมานเพิ่นก็นำน้ำหาสิบเอ็ดแพ็คครับทุกงวดนำหามาหาสิบแต่ว่างวดนี้นำมาหาสิบเอ็ดนะครับเด้อมาถวายปู่แล้วก็ได้โชคได้หมานพร้อมครับถือว่างวดที่วันที่สิบเอ่ยที่มันออกหนึ่งเก้าครับได้รถเป็นคันเลยพี่น้อง ครับปูตาประท่านโชคให้หรือว่าปูชีพขาวประท่านโชคให้ครับได้รถแก้น้ำคนน้ำเป็นลังโอเป็นขั้นครับทะเบียนศูนย์สามเก้าศูนย์มาเสียเอ้าสวัสดีพ่อขอเมื่อไหร่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสุขมานะพ่อเด้อว่ากินมาสวยกันครับ
ค่ะ ปู่กับประท่านให้ลูกหลานทุกคู่ทุกคนล่ะค่ะแต่ว่าเนาะลูกหลานสิเอาได้บ่ค่ะ
ครับ
ตัวเลขของปู่เฮาเนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่าทางทีมงานก็ลงคลิปให้ทุกคลิปทุกคนเนาะค่ะที่
ครับผมเพราะว่า
ชมค่ะ
ที เอฟ ซี ท่านใดมาเพิ่นมีโชคมีหมานก็ทั้งทีมงานก็ขอเพิ่นทำคลิปให้ทุกผู้ทุกคน
ค่ะทำคลิปเพื่อ เอฟ ซี ที่อยู่ทางไกลคือกันค่ะบ่แม่นว่าค่ะ
ครับก็คือป้าหำจังซี่อ่าแอดยิมก็ต้องทำคลิปให้
ค่ะ
ครับเป็นเพิ่นสิฟ้าวเพิ่นใดก็ขอเพิ่นไว้เออก็ทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม
ค่ะ ก็เห็นทั่วโลกเนาะค่ะ
เห็นทั่วโลกครับ
ค่ะบ่ได้ว่า
และ ครับ
ปู่พักพิงค่ะ
ครับแล้วก็คือจัง เอฟ ซี โคราชจังซี่เพิ่นมีโชคมีหมานแอดแอดยิมก็กับทีมงานก็ลงคลิปให้
ค่ะ
ครับเพราะว่าก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องสายบุญได้โชคได้หมานได้โชคได้ลาภนำกันคือกัน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะมื้อเช้านี่ค่ะ ยิ้มจุดธูปแห้งเห็นคักๆเนาะค่ะ
ครับ
ยิ้มก็ยังบ่ได้อยู่ค่ะ
ครับคือจังมื้อเช้านี่ครับอ่าที่แอดยิมมาทำความสะอาด
ค่ะ ปู่ให้ลูกหลานทุกผู้ทุกคนบ่แม่นว่า
ครับ มาทำความสะอาดหอมื้อเช้านี่อ่าแอดยิมจะบอกทุกฟังแอดยิมก็อ่าแตงโมก็ถูพื้นอยู่ครับ
ให้ ค่ะ ค่ะ มันยากเนาะค่ะเลยบ่ได้ส่งให้เอฟ
มันยาก
ซี ค่ะ
ครับอันนั้นก็ยากแอดยิมก็เลยว่า ไอ้แตงโมกำลังแต่งขันขึ้นได้ขันแปดขึ้นให้ปู่ชีปะขาวอยู่แอดยิมก็เลยว่าโอ้แต่งขันหาขอถูกปูลงไปจุดเพิ่นกันนะได้โชคได้
ค่ะ ค่ะอยู่ข้างล่างเนาะค่ะ
ครับอยู่ข้างล่าง
ค่ะ อธิษฐานอยู่ไสก็ได้เนาะค่ะ
ครับ ครับผม บัดนี้แอดยิมก็เลยจุดเนาะ
ความเชื่อความศรัทธาค่ะ
แอดยิมบอกว่าปู่เอ้ยอ่าขอบุญบัวบารมีปู่ชีพขาวปู่ตาดลบันดาลหรือว่าปู่พุ่มดลบันดาลเขียนตัวเลขลงให้แอดยิมแน่ให้ยิ้มแน่ยิ้มเจ้ามือใกล้ถึงมาถามแล้วใกล้ถึงฮอดมือแล้วเออใกล้มาถามบอกค่าเลขค่าเบอร์แล้ว
ค่ะ
ครับ ยิ้มอธิษฐานจบแล้วจุดธูปเนาะครับจุดธูปครับเลขออกมาครับพี่น้องยิ้มก็ขอสองโมงกว่าๆ
ค่ะ
ครับเลขออกมาตรงครับตรงเนี้ยคือหนึ่งเก้าห้าเด็กอยู่เลขธูปเนาะครับเนาะแต่ว่าแอดยิ้มบ่ได้จิ้มให้เบิ่งครับก็ยานมันบ่นั่นแต่ว่าก็ออกอีหลียิ้มก็ช่วงนั้นยิ้มก็ค่ากินข้าวกับแม่ครู่อยู่ดิ
ค่ะ ค่ะ <laughs> คือปู่ว่าล่ะค่ะยิ้ม
ครับค่า ค่ากินข้าวอยู่ครับจุดธูปแล้วไปกินข้าวเลขออกมาไอ้เลขธูปหนึ่งเก้าห้าช่วงสองโมงกว่าๆแตงโมเนาะ
ค่ะ ค่ะแตงโมก็
ครับ
ขอกราบขอโทษขออภัยค่ะพ่อแม่พี่น้องเฮาหลายๆเนาะค่ะบ่ได้ส่งให้ทางไลน์ค่ะเพราะว่า
ครับ ครับผมเพราะว่า ไอ้
ก็ยากคือกันค่ะ
ยิ้มกับบอกแตงโมอยู่แตงโมค่าถูพื้นอ่าครับค่าถูพื้นในอ่า
ค่ะ หน้าหอปู่ค่ะ
หน้าหอปูอยู่ครับผมทำความสะอาดครับบ่ได้ส่งตัวเลขให้แต่ว่าเลขถูกจุดออกมางามงามพี่น้องก็แต่เสียดายอยู่ครับก็มาเอาไหมครับมาเรื่องกันนะ
ค่ะค่ะ ค่ะบ่ต้องเสียใจค่ะ
ครับผมถ้ายิ้มเป็นคนจุดแท้ๆยิ้มก็ยังบ่ได้ครับบ่ต้องเสียใจนะครับเด้ออันนี้บ่เป็นหยังครับขอแต่ให้พ่อแม่พี่น้องสายบุญทั่วโลกทั่วประเทศได้ครับอ่าทั้งช่องก็ดีใจแล้วครับผมสำหรับวันที่ยี่สิบเอ็ดครับอ่าแนวทางครับส่วนเอาเงินเอาปัจจัยขึ้นถวายให้พ่อแม่พี่น้องสายบุญนะครับเนาะ
ค่ะ แม่ก็เป็นคนนี้กันนะลูก
ที่แรก อ่า
จองจันทร์
ครับ ก็มีหาศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ครับครับเจ็ดศูนย์ครับค่าเครื่องบินนะครับเนาะลำที่เจ็ดสิบแล้วก็ป้าหำครับได้นำปัจจัยครับปัจจัยถวายปูครับไอ้ที่เพิ่นมีช่วงมีมันก็ซื้อเนื้อมาถวายพร้อมเครื่องดื่มครับแล้วก็บักพริกครับปูให้ป้าหำมือนี่ครับไปเติมน้ำมันครับเย็นนี่ว่าซั่นว่าอ่าเครื่องเย็นเครื่องนี้พร้อมครับเติมน้ำมันให้ปลาหำสิบเจ็ดครับแล้วก็เติมน้ำมันเรือเติมแล้วรวยเก้าเจ็ดครับเติมน้ำมันเติมแล้วรวยเก้าเจ็ดนะครับเด้อครับเก้าสิบเจ็ดครับเก้าสิบเจ็ดนี่ครับครับหลังไม้เลยครับเด้อหลังไม้ครับบ่สามารถสิให้ออกทั้งอ่าอ่าช่องได้ครับผมอ่าครับผมอยู่ทางหลังไม้ครับอ่าขอทางทักไลน์มา
เครื่องบินสิบลง
add ไลน์มาได้ครับเด้อครับผมครับครับนี่ปูไห่ปลาหำเนาะครับเนาะหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดครับเก้าไอเป็นยังเก้าหนึ่งเจ็ดมาใส่ปูบอกว่าเก้าสิบเจ็ดอืมเก้าสิบเจ็ดแอดยิมก็ได้เขียนเก้าเจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็สามตัวให้เข่งๆคือเก้าหนึ่งเจ็ดครับเมื่อวานนี้ปลาของปลาหำออกเบิดมือหอดสองทุ่มครึ่งก็ยังออกตรงๆเลยครับผมครับพี่น้องนั่นแหละขึ้นหนึ่งเก้าเก้าเอ่อเก้าเจ็ดศูนย์นั่นสิคือเลขขายเงินของปลาหำเมื่อวานนี่แม่นบ่คือจังซื้อเนื้อโลหนึ่งสิบสองขีดปูกับเขาเบิดโอ้ยจนเป็นสนั่นหวั่นไหวครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะสิบสองก็มาค่ะ
ครับมื้อนี้ปลาหำกระดวนมาจากอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นอีกแล้วครับปูก็เลยให้เติมน้ำมันเติมแล้วด้วยเก้าสิบเจ็ดบาทครับก็มีเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับเด้อครับสำหรับปูให้เสียเอกครับปูให้เสียเอกครับเจ็ดสิบบวกเจ็ดสิบได้เท่าไรยิ้มว่าซั่นว่าครับอ่ายิ้มก็บอกว่าร้อยสี่สิบแต่ว่าเสียเอกบวกได้เก้าสิบ ครับพี่น้องปู่บอกว่าเสี่ยเอกบวกได้เจ็ดสิบแต่ว่ายิ้มบวกได้เท่าไหร่ อ่าเจ็ดสิบบวกเจ็ดสิบแอดยิ้มได้บอกว่าได้ร้อยสี่สิบปู่ว่าปู่บอกว่าถูกต้องนะ ครับกับฟังดีๆพิจารณาคักๆทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลครับแล้วก็ปู่ก็ให้ค่าเสื้อ ค่าเสื้อที่ เอฟ ซี มาถวายปู่เนาะครับเนาะมา เอฟ ซี ของผู้ใด
เอฟ ซี ทาง อั่น น้องไอซ์จ้ะ
อ่าทางช่องอ่าแอดไอได้ครับเด้อเดี๋ยวหน่อย
ชื่อว่าคุณลาวัลย์ วิเชียรสารค่ะ
อ่าล่าวันวิเชียนสารครับที่ถวายเสื้อปูครับหรือว่าหมอนคางครับปูได้ให้ค่าหมอนคางนะครับเนาะเก้าร้อยเจ็ดสิบคือเก่า
ค่ะ จ้ะ
ครับผมอ่าทางน้องไอก็ได้เอาขึ้นถวายปูให้นะครับเด้อครับปูบอกว่าจะได้สวงไงตัวละคือกันกับหมอนคางนั่นละครับแล้วก็ปูให้เสียอีกสองร้อยห้าสิบบาทถูกต้องแล้วว่าสันว่าครับกับพิจารณาดีๆนะครับเด้อทุกคำบอกคำจาของปูมีรางวัล
จ้ะ
ครับ แตงโมมีหยังเพิ่มเติมบ่ครับ
บ่ค่ะ ตามยิ้มแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าก็คลิปยาวพอสมควรค่ะ
ครับผมบอกว่าคลิปมันกายาวพอสมควรเนาะครับเนาะก็ขอเอฟ
ค่ะ
ซี ได้เบิ่งคลิปแล้ว
ค่ะ
ครับก็ขอให้โชคโชคมันมันลำลำเลยด้วยนะครับเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการสำหรับ เอฟ ซี ท่านที่เดินทางมาบ่ว่าทั้งจังหวัดอ่ากาฬสินธุ์ที่มาเตาเสาแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
เอฟซีโคราช
ทั้ง โคราชครับ เอฟ ซี จากโคราชครับอ่าเกียกับไอ้เพิ่นมาจากโคราชครับคือซี่หางวดซ้อนครับซี่หางวดซ้อนเลยครับแล้วก็ว่าพ่อหำครับมาจากจังหวัดขอนแก่นครับเวลาขากลับก็ให้เดินทางด้วยความปลอดภัยให้องค์ปู่ชีปะขาวปู่ตาเฮาครับนำดูแลลูกหลานคุ้มคุ้มครองลูกหลานให้ฮอดบ้านฮอดซองครับเดินทางด้วยความปลอดภัยให้มีแต่โศกแต่หมานให้แก่เงินแก่ทองผลเงินขนทองกับเมื่อบ้านเฮาให้ฮอดบ้านฮอดซองครับแล้วก็วันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ครับก็ขอให้โศกๆมันๆลำๆด้วยๆปู่บอกว่าสิซื้อได้บ่ล่ะคันพ่อบอกกับหัวปีปานนี้ว่าซั่นว่าเก้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเก้าเจ็ด สิบเจ็ด เก้าศูนย์ครับเป่าไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับฝากเน้นๆให้ เอฟ ซี ทั้งโคราชมื้อเช้านี้ก็คือสามหนึ่งหนึ่งปู่บอกว่าจะให้อ่ารถตู้ รถตู้ เอฟ ซี โคราชครับให้ไปซื้อทะเบียน หมายเลขสามหนึ่งหนึ่งครับก็ให้โชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆสามหนึ่งหนึ่งเก้เพิ่นซื้อไว้ได้แตงโม
ค่ะเพิ่นหยิบ
ครับแต่ว่าบ่ได้บอกปู่รู้ได้จังได
ค่ะ
ครับพี่น้องอ่า เอฟ ซี ท่านใดจะดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก็เฝ้าไปหยิบไปหาได้ครับเด้อ
ค่ะเพราะว่าไปตรงกับทะเบียนเนาะค่ะ
ครับไปตรงกับทะเบียนรถตู้ที่ปู่บอกสิประทานประทานโชคให้อ่าอ้ายเพิ่น
ค่ะ
กับแฟนเกียรติที่ประมาณนำกันนั่นละครับ อ่า สามหนึ่งหนึ่ง อ่าขาดตัวหนึงที่เกียรติเพิ่นดึงไว้ก็คือเก้าศูนย์
ค่ะ
ครับผมให้โชคๆมันๆลำๆด้วยๆนำกันทุกผู้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี สายบุญโชคโชคมันๆลำๆรวยๆกับตัวเลขของคุณพ่อหำกับคุณแม่ประไพเก้าสิบเจ็ด เก้าหนึ่งเจ็ด เก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดครับทางช่องก็ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ครับก็ขอ เอฟ ซี สายบุญทุกทุกท่านโชคโชคมันมันลำลำรวยๆทางช่องกราบขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อร่อยไป